อาหารเช้า วันแม่สุดพิเศษ by อาล่า
Happy Mother's Day.
ลูกสาวคนสวยอาล่าจะทำอะไรให้มัมมี่กินคะ
ทำ scrambled egg.
เฮ็ดเป็นบ่น้อ สิได้กินบ่น้อสู คือเด้ มีความตั้งใจมากเลย แม่งง บ่เคยเห็นมันเฮ็ด มันเฮ็ดเป็นปะ เอ้ย บ่ธรรมดาเลยลูก กินขนมปังให้มัมมี่นำ หนูทำอะไรเนี่ย ทำอะไรให้มัมมี่ดื่มล่ะเดี๋ยว
ทำมัทฉะค่ะ
มัทฉะ soy milk บ่นี่ มัมมี่กิน soy milk เตสู ไม่เป็นไรค่ะ ตั้งใจทำให้กินหมดแหละ นี่ มัทฉะนาง ว่ามัมมี่มักว่าซั่น มัมมี่ชอบกินชาเขียว เอาจัดให้ซะเลย ปังได้ที่แล้ว อุ้ย ของชอบ ของชอบมัมมี่เลย นี่ คือเขาวะ นี่จ้า Mother's Day ของแม่อุ๋ยจ้ะ ฝีมือน้องแอลล่า ส่วนอันดอกไม้กับ card ก็ของแอลล่ากับ Daddy ค่ะ น่าทานมาก
Happy Mother's Day.
อ๋อ ขอบคุณนะคะสำหรับ breakfast นะคะลูก ขอบคุณมากจ้ะ